เทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม เสริมกระแสเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลในปัจจุบันเป็นกระแสที่กำลังมาแรงและเปลี่ยนแปลงโลกเนื่องจากเป็นกระแสแห่งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาประยุกต์ เช่นการแพทย์และสุขภาพจากกระแสนิยมการใช้สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ประกอบกับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต รวดเร็วขึงและสามารถเข้าได้ในทุกสถานหีบทบาทของเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมหนึ่งด้านธุรกิจการบายได้มีการประยุกต์ใช้โดยการนำมาใช้แสดงข้อมูลของสินค้าเพิ่มเติมในรูปแบบวิดีโอ สร้างมิติหรือใช้การจำลองการใช้งานของสินค้า เช่นการสวมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับบองอีเกเป็นตัวอย่างของการนำมาใช้ในการเสนอบายสินค้าโดยแสดงภาพสินค้าต่างๆที่ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นผสานกับสภาพแวดล้อมในโลกจริง สอง ต้านการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้มีการประยุกต์ใช้โดยบริษัท เอส เอช ไอ เอส อี ที ดี โอ นำเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมมาใช้งานผ่านกระจกดิจิตอล เพื่อจำลองการทดสอบในการแต่งหน้าของโดยระบบจะซ่อนภาพส่วนของการแดงหน้าบีนไปบนหน้าจริงหีปรากฏบนจอ สาม ด้านอุตสาหกรรมได้มีการประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้กรรมวิธีในการผลิตชิ้นส่วนบองรถยนต์ เช่น บี เอ็ม เอ อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์โดยบริษัทได้ใช้เทคโนโลยีโดยให้ผู้ใช้งานได้แนะนำและจำลองการทำงานแสดงขั้นตอนให้เห็นแบบสามมิติ สี่ ด้านการโฆษณาได้มีการประยุกต์ใช้ในการนำเสนอสินค้าหลากหลายรูปแบบเช่นการทำสื่อโฆษณาที่อยู่ด้านข้างรถโดยสารประจำทาง เช่นการทำสื่อโฆษณาที่อยู่ด้านข้างรถโดยสารประจำทาง การติดป้ายโฆษณาบนตึก ห้า ด้านการท่องเที่ยวได้มีการประยุกต์ใช้เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์กรมหาชน ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน ซี ที เอช อาร์ ยู Thailand เพื่อช่วยเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยว หก ด้านการแพทย์เนื่องจากการทำงานเกี่ยวกับอวัยวะที่มีความสำคัญมากๆ เช่นสมองหัวใจระบบประสาทจะต้องอาศัยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ ดังนั้นในการเรียนรู้จากของจริยุหากแกมข้อผดผลาดเกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่หาการรักษาได้จึงมี ประเภทของ เอ ไอ การหน้าเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริมเบ้ามาร่วมในการเรียนรู้และรักษาคนไข้ เช่น การเรียบเรียงหลกการประยกใบกามสมอนจริงทางการแมทโดยการเพิ่มตัวต่อประสานระบบสัมผัสภาพอมิติเพื่อเงินความสมจริงในการรักษา สมาชิกหนึ่ง นายสุกโชคสุดสำริด สิบแปดเศษหกส่วนเจ็ดสอง นางสาวพาทิน